สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูมีเทคนิคในการนับเลขโดยใช้นิ้วมือนะคะมาให้ทุกคนได้ลองปฏิบัติตามนะคะ โดยเรามีเงื่อนไขว่าฝั่งขวามือเราจะนับเป็นหลักหน่วยนะคะ ฝั่งซ้ายมือเราจะนับเป็นหลักสิบนะคะ ทุกคนมาลองทำตามกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะชูนิ้วขึ้นนะคะ หลักสิบเราก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะ เราก็จะนับไปเรื่อยๆนะคะ จนครบร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะคะ พอหนึ่งร้อยเราจะกำกับปั้นทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นไงคะเทคนิคนี้ ง่ายไหมคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้นะคะ หรือนักเรียนจะนำไปใช้ในการทำการบ้านอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆที่ ใช้ได้ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูเดียขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ